Chào các bạn, mình tên là Yến, năm nay mình hai mươi hai tuổi, mình đến từ Hà Nội. À, hiện tại mình đang sống ở Thái Lan, mình đang học chuyên ngành kỹ sư, rất vui khi được gặp các bạn. À, hiện tại bố con muốn về nhà. สวัสดีทุกคน เราชื่อเอียนนะ ตอนนี้เราเรียนอยู่ชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์นนทบุรี เรามาจากประเทศเวียดนามนะ
မင်္ဂလာပါကျွန်တော်နာမည်စီနော်ကျွန်တော်နာမည်စီအာဗမာပြည်ကဘယ်နေရာမှာနေလဲဆိုရင်တော့တနင်္သာရီတိုင်းနော်တနင်္သာရီပြီးရင်ပြည်နယ်တော့ထားဝယ်ပြည်နယ်အာကျွန်တော်ကငယ်ငယ်လေးတော့ရှမ်းပြည်မှာလာနေလို့အာဒီမှာကျောင်းနေလို့ရတာပေါ့နော်สวัสดีครับผมชื่อซีนะครับตอนนี้ผมเรียนอยู่ปีสามนะครับสาขาที่เรียนก็คือวิศวกรรมโยธาภาคสมทบครับอ่าคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับคือเรียนอยู่ที่มทรสุวรรณภูมิอ่าถามว่าผมมาจากประเทศไหนก็คือมาจากประเทศพม่านะครับ
ค่ะ แล้วที่เราเลือกเรียนคณะวิศวกรรม เพราะว่า เอ่อสายงานวิศวกรเนี่ยเป็นงานที่ต้องการในตลาดงาน แล้วก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง แล้วก็ด้วยความว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบคำนวณค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะมาเรียนวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็ที่เราเลือกเรียนที่นี่ เพราะว่าที่นี่มันใช่สำหรับเรา มันตอบโจทย์เราค่ะ เราก็เลยแบบว่าเลือกเรียนที่นี่ค่ะ
ผมเลือกเรียนที่นี่เพราะว่ามันตอบโจทย์สำหรับผมนะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางอ่าสถานที่ทำงานที่ใกล้กับมอด้วยครับก็เลยผมเลยเลือกเรียนที่นี่ครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับน้องๆนะคะ ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษานะคะ แล้วไม่รู้ว่าตนเองอ่ะจะเรียนคณะอะไร สาขาอะไร แล้วก็เรียนที่ไหนนะคะ พี่ก็อยากจะเชิญชวนให้มาเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่าวิศวะก็ไม่ได้ยากเหมือนที่คิดนะคะ มาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ Hẹn gặp lại บ๊ายบาย
เรียนด้วยกันเยอะๆนะครับน้องๆครับ